นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าเนี่ยเพื่อนๆลองดูนะคะว่าเวลาผิวของคนเราเนี่ยนะคะเดี๋ยวพอเวลาเราทาเสร็จปุ๊บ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 ตอนกลางคืนเนี่ยนะคะซูซานอยากให้ทำเป็น sleeping mask นะคะก็คือทาวนไปแบบหนาๆเลยนะคะแล้วเราจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาที่เรานอนตากแอร์ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเราจะรู้สึกได้ว่าผิวเราแห้งแต่ถ้าเราทา2ตัวนี้นะคะเรียกว่าเซรั่มโบท็อกกับครีมโบท็อกเนี่ยนะคะเห็นไหมคะว่าผิวเราเนี่ยนะคะเขาจะอุ้มน้ำนะคะแล้วก็ชุ่มชื้นเติมคอลลาเจนอิลาสตินแบบชัดเจนมากๆเลยแต่เราต้องการให้ยกกำลังสองใช่ไหมคะเราก็เลยเรียกว่าเราก็จะทำนะคะตัวนี้นะคะตัวเนื้อเมื่อสักครู่นี้นะคะมีสารสกัด3อย่างรวมกันที่เราเรียกว่าครีมโบท็อกนะคะนี่เลยเขามีความเข้มข้นคือความไม่ตกเนาะ แล้วมาดูเนื้อเขานะคะเขาจะมีเนื้อที่ขาวระมุนมากๆเลยเห็นเนื้อไหมคะเนี่ย แต่เวลาที่ลงสู่ผิวเรานะมันจะทรงรึบซึมรึบแบบหายไปแบบอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่ผิวของเราเนี่ยนะคะได้เติมเต็มไปด้วยคอลลาเจนได้เติมเต็มไปด้วยนะคะสารสกัดที่เรียกว่านะคะช่วยในเรื่องของการยกการตึงการลบริ้วรอยต่างๆนะคะริ้วทุกรอยร่องทุกร่องนะคะสามารถลบได้นี่คือเป็นตัวครีมนะคะเท่านั้นไม่พอซูซานไม่ได้มาพูดเองนะคะบอกเลยว่าเรามีผู้ใช้จริงนะคะเรียกว่าเห็นผลจริงนะคะอายุแบบ70กว่าเห็นไหมคะว่าริ้วรอยฝ้ากระเนี่ยไปตามวัยร่องก็ลึกนะคะแต่พอใช้นะคะโบท็อกยกกำลังสองล็อก2ชั้นแล้วเนี่ยนะคะผิวที่เรียกว่าทั้งแห้งทั้งเหี่ยวทั้งคล้อยร่องก็ลึกนะคะกลับมาตื้นอิ่มฟูแล้วก็ตึงขึ้นอย่างชัดเจนตามภาพเลยนะคะต่างวัยกันไปเลยตั้งแต่40 50 60 70นะคะนี่แหละค่ะผลลัพธ์ที่ต้องบอกเลยว่าใครๆเนี่ยนะคะก็ต้องอยากลองนะคะเพราะว่าเราเนี่ยนะคะผลิตและนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ